สวัสดีครับ เราอยู่ในช่องประเสริฐหอมบิน Channel นะครับ สวัสดีทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับใน EP นี้ก็ถือว่าเป็น EP ในป่าปูนเช่นเดิม จะพาทุกท่านไปชมอะไรไปชมกันเลยนะครับปูนปูนี่ครับ สิ่งท่านเห็นก็คือต้นชงโครนะครับ แล้วก็ดอกชงโคร สีเป็นช่อออกชมพูขาวก็ถือว่าเป็นดอกไม้สวยมาก แล้วเป็นดอกไม้ที่เป็นความเชื่อลักษณะของ ต้นไม้แห่งโชคลาภด้วยนะครับถือว่าเป็นความเชื่อทางคติทาง ชาวอินโดก่อนที่เราจะว่า ไปถึงว่า มีความเชื่ออย่างไร เรามารู้ลักษณะของต้นชงโคก่อนนะครับ ต้นชงโคเองถือว่าเป็นไม้ทรงพุ่มเป็นไม้ยืนต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าไม่ใหญ่มาก เหมาะแนะนำในการปลูกไว้ภายในบ้านนะครับ เพื่อจะสร้างความร่มเย็นความ โชคลาภให้กับความเชื่อของคนคติของชาวฮินดู ก็ถือว่าเป็นต้นไม้จากเทวโลกด้วย แล้วเป็นต้นไม้เสริมแห่งโชคลาภด้วย ลักษณะต้นของเขาก็เป็นต้นที่ไม่ใหญ่ ก็สามารถที่ถามว่า ถ้าปลูกภายในบ้านจะปลูกในทิศไหนก็แล้วแต่พื้นที่ของเรานะครับ ว่าพื้นที่ของเรา ว่างหรือเหมาะตรงไหน แต่โดยความเป็นจริงแล้ว โดยหลักของธรรมชาติแล้วควรปลูกในที่ทิศตะวันตก เพราะจะช่วงนั้นแสงจะมา แรงแล้วก็ เมื่อเรามีต้นไม้อยู่ทางทิศตะวันตกแล้วก็จะเกิดความร่มเย็นความร่มเงาให้กับบ้านนะครับว่าผู้ที่อยู่อาศัยก็ ร่มเย็นไปด้วย นี่แหละครับลักษณะของต้นชงโคเองมีดอกสีสวยมากชมพู แล้วก็ ดอกเขาเองก็จะ อมขาวเป็นช่อสวยงามมาก ในลักษณะของความเชื่อของชาวคติของชาวอินโดก็ถือว่าต้นชงโคหรือดอกชงโคนี้เองอ่ะเป็นต้นไม้ของพระลักษณะมีนะครับลักษณะมี เป็นสัญลักษณ์แห่งเทพเจ้าแห่งโชคลาภความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสุขความอบอุ่นภายในครอบครัวนะครับ จึงเป็นคติถึงการนำมาปลูกภายในบ้านนะครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัย นี่แหละครับต้นชงโคเองจึงเป็นที่นิยม เพราะว่าเป็นตังที่เราเล่ามาในเบื้องต้นว่า เป็นต้นไม้ของเทวโลกที่เป็นต้นไม้ประจำองค์พระลักษณะมีของตามความเชื่อของชาวอินโดนะครับ ลักษณะดอกของเขาสวยมากครับที่ท่านเห็นกำลังเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ ดอกตอนนี้สะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ในยามเช้าๆสวยมากครับ ลักษณะของชงโคก็เป็นต้นไม้ครับฤดูหนาวใบ ช่วงนี้แหละครับออกดอกเสร็จก็เขาจะอีกทีช่วงเมษาพฤษภาแล้วก็ออกดอกไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละจึงเป็น ลักษณะของต้นชงโคที่หลายท่านที่กำลังหาต้นไม้ปลูกเป็นไม้มงคลด้วย ที่หาต้นไม้ปลูกประจำบ้านหรือสร้างบ้านเสร็จใหม่ๆ ไม่มีต้นไม้ ไหนที่อยู่ในดวงใจอีกต้นไม้ต้นชงโคเป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่มีความเชื่อและมีคติของชาวอินโดในการสร้างความมั่งคั่งสร้างความอบอุ่นสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัวที่อยู่ผู้ที่อยู่อาศัยในโดยเฉพาะการนำมาซึ่งโชคลาภนะครับนี่แหละ ต้นชงโคเอง จึงมีจุดเด่นที่สำคัญคือเป็นต้นไม้ของเทพเจ้าที่เรากล่าวมาของพระลักษณะมีนะครับ แล้วต้นไม้นี้เองก็นิยมปลูกกันหลายๆพื้นที่ในพื้นที่ในสวนหย่อมหรือสวนหน้าบ้านก็นิยมปลูกกันมากขึ้นเพราะลักษณะต้นของเขาเองก็จะไม่โตสูงมากก็เป็นทรงพุ่มอยู่ถ้าเราประดับ ตกแต่งเขาดีๆเขาจะเป็นทรงพุ่มและดอกก็สวย เป็นร่มเงาภายในบ้านในบริเวณบ้านได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับนี่แหละครับ ต้นชงโคคุณสมบัติเด่นๆดีๆอย่างเงี้ยเป็นต้นไม้หนึ่งของเป็นต้นไม้ที่ คนที่รักต้นไม้ที่ชื่นชอบต้นไม้ที่กำลังหาต้นไม้ปลูกอยู่ไม่ควรพลาดอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งที่น่าจะเอามาปลูกภายในบ้านได้เนาะ ดอกชงโคมาให้ทุกท่านกับแสงพระอาทิตย์กระทบอยู่สวยงามมากดูลักษณะดอกของเขานะครับ อมชมพูสวยเหมือนกล้วยไม้เลยครับช่อของเขาถ้ามองไกลๆอ่ะ ถ้ามองไกลๆเหมือนกับช่อกล้วยไม้เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับแต่ว่าโตไหมก็โตอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มากแต่ว่าถ้าเราปลูกภายในบ้านต้องควรจะมีการตกแต่งดูแลตลอดเขาก็จะเป็นทรงพุ่มที่สวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้เทพเจ้าด้วยนะครับของพระลักษณะมีของชาวตามความคติความเชื่อของชาวอินดูปลูกแล้วเป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่ สัญลักษณ์แห่งการสร้างความโชคดีความมั่งคั่งและโชคลาภให้กับผู้ที่อยู่อาศัยภายในครัวนะครับนี่แหละอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ชมได้รู้ถึงต้นชงโคกับดอกสวยๆเขาแล้วกับลักษณะของเขาสวยๆแล้วเขายังมีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็คุณสมบัติที่เป็นมงคลเหมาะสำหรับการนำมาปลูกไปไว้ประจำบ้านหรือว่าสวนหน้าบ้านหลังบ้านปลูกได้ทุกทิศนะครับถามว่าปลูกได้ทุกทิศแต่ว่าที่เอาดีจริงๆอ่ะนิยมปลูกน่าจะทิศตะวันตกครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆมัน ร้อนต้นนี้ก็สามารถได้สร้างความร่มเย็นร่มเงาให้กับผู้ที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีเป็นไม้มงคล เป็นไม้จากเทวโลกแล้วก็เป็นต้นไม้เสริมโชคลาภ เสริมชะตาให้กับผู้ที่ ต้องการ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์นะครับ จึงเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งอยากนำมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกท่านได้ ทราบหรือว่าทุกท่านก็ได้รู้แล้วเขาสวยๆไปด้วยกันในยามเช้ากระทบกับแสงแดด เหลืองอาราม ด้วยสวยงามท้องฟ้าก็เริ่มเป็นสีครามด้วยสำหรับเช้านี้ประมาณกว่าๆเนาะ แล้วก็แสงอาทิตย์กำลังนู่นครับกำลังโผล่ขึ้นมานี่แหละ ดอกชงโคเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่น่าปลูกเพราะเป็นไม้มงคลของจากเทวโลกที่ช่วยในการเสริมโชคลาภตามที่เรากล่าวไปแล้วเนาะ ตามคติความเชื่อของชาวอินดู แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำพระลักษณะมีด้วย ปลูกไว้แล้วภายในบริเวณบ้านหรือในก็ทำให้การเสริมความมั่งคั่ง ความมั่งมีให้กับครอบครัวเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของทางศาสนาชาวฮินดูเนาะ ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่เรามาเล่าสู่กันฟังอีกอย่างหนึ่งในวันนี้ ก็ถือว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อย ก็มีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับพาทุกท่าน ชมคลิปดอกชงโคในเช้าๆนี้กับ ดอกสวยๆอมชมพู สวยๆงดงามในเช้านี้นะครับ ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากมีอะไรพลาดประการใดขออภัยไว้กันนี้นะครับสำหรับในคลิปต่อๆไปในป่าปูนเรามีอะไรจะมานำเสนอหรือมาเล่าสู่กันฟังก็รอติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิป ที่ เพลินๆกับชาวต้นไม้ในวันนี้ก็คือต้นชงโคหรือดอกชงโค ดอกไม้ ประจำของพระลักษณะมีตามคติความเชื่อของชาวอินดูนะครับบุญปูนอย่าลืมนะครับ มีพื้นที่ก็ปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อเสริมโชคลาภ เสริมความมั่งคั่งให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวผู้อยู่อาศัยเจริญรุ่งเรืองนะครับบุญปูนสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเกษตรHomdin Channel ของเรานะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับบุญปูนสวัสดีครับ